ไปแล้ว
ไปแล้ว
แล้วมาเอากันยังไง อุปกรณ์ไม่เตรียมมานี่
ดูใส่คอ
เออ
ง่ายยาก ไปที่ไหนยิ้ม
เอาไปแล้วเอามาคืนด้วยนะ
อะไร
เชือก มาเอาช้างไง ของไม่เตรียม มาเอาไปไม่บอกก็พอแรงอยู่แล้วนะ ไม่มีการบอกล่วงหน้า นึกอยากได้ก็เอาคืนก็เอาคืน ไม่สนใจคนเลี้ยงมาเป็นสิบๆ ปีบ้างหรอก
มันจะตกมันอยู่ เอามีดมานั่ง กูเอามีด
มันไม่ขึ้น ตาศักดิ์
มันก็มีขึ้นได้ ขึ้นดีใจก็รถ มันขึ้นรถ
ก็ดูด้วยว่ามันไม่ขึ้นนั่น
เกาะเลยเฮ้ย
ก็บอกว่ามันไม่ขึ้น มันไม่ขึ้น
คอมัน ขี่คอมัน
ขี่ไม่ได้ ขึ้นรถขี่คอไม่ได้ จะเอาช้างไปคล้องเส้นก็ไม่เอามาเอา ไม่เอามาให้ ไม่ทำอะไรให้สักอย่าง
เอ้ย ไม่ดีก็ดี
พลอยขึ้นไปดีๆ ลูก ขึ้นรถอย่าแทงนะ ห้ามตี
เอามิด มึงมาบิด เอาตัวนี้มึง ในอีกตัวหนึ่งมันใส่สองอันเลยนะ
เสือเกาะหน้ากระดาน เกาะตรงกลาง เกาะกลางแล้วดึงหู พี่พลอยขึ้นไปลูก ขึ้นไปลูก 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 ขึ้นไปลูกขึ้นไป
มันเป็นแบบคนรวยเวลาเราเอาไปบอกเวลาเนี่ย
อย่างนี้แหละ คนรวยเขาทำอะไรก็ได้ไม่ผิดหรอก ลูกจ้างอย่างเราอะผิดอย่างเดียว
เราจะไป นี่มันกันที่เจอแล้ว
อืม
เวลาจะใช้เราเหรอรู้จักนี้แล้วเรียกเราหาเราหาลูก
อืม
เออ คนบนจะไปนั่ง